สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ
พูดอะไรเนี่ย
สวัสดีคุณวรวิทย์ด้วยนะคะ สวัสดีคุณสุดใจด้วยนะคะ เดี๋ยวนะคุณออมสินแป๊บนึง
ถ้ามันเปิดแมปใหญ่จริงๆอ่ะ มันไม่มันคิดว่าน่าจะเปิด
จะไม่เดินกันขี้แตกเลยเหรอ
ก็ขี้ให้เสร็จก่อนดิแล้วค่อยเดิน จะได้ไม่ขี้แตก
เดี๋ยว อยู่สะพาน
แลกมอต้ากันเหรอ
แถวมาร์คสองอะ
โน
ยิงซ้ายหน่อย
เดี๋ยวนะ
ดาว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 
สวยครับ
ทางโรงเรียนผมเจอแต่ฮาฟู
ดาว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 
ดาวยิงหนึ่งครับแตกหนึ่งครับ
พี่เชื่อเลยว่าน้องโฟโต้ต้องบอกฮาฟพ่อฮาฟแม่มึงนี่ใช่ไหม
บนเนี้ยครับบนนี้ครับ
ก็แตกข้างบนดาวข้างบนดาว
โอ้ครับ สวย
ตายครับตายครับ
สวยสวยดิโอ้โห
Let's go Let's go Let's go bro
จับ
เป็นทหารไม่มีคำว่าเดี๋ยว
ไม่มีคำว่าเดี่ยวครับฮาฟู อยู่นี่อยู่นี่ เข้าไปข้างในครับเข้าไปข้างในแล้วมาร์คหนึ่ง
มาร์กหนึ่งมาร์กหนึ่ง
ยัง พี่โฟยังเล่นโมบายอยู่ใช่ไหมพี่โฟ
PA ครับ PA
อู้ไอสัตว์ไม่ทัน
โอ้ no
ชุบได้ชุบได้
หัว
ครบครบครบ
สาม สอง มันหัววะ
อยู่ในนี้เหรอ
เฮ้ย ใช่ใช่มาร์กหนึ่งมี
ก็แตกก็แตก
ขึ้นบันไดไปแล้วตามไปพี่ มันมีกี่ตัวไม่รู้นะ
พี่สองตัวสองตัว
ดักดักดัก
ดาวหนึ่ง
ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง สอง
เฮ้ยมีหลายตัวเกิน
สองตีหนึ่งอ่ะ
ตัวอุ้ย
แม่งมาลงน้ำว่ะ
ว่ามันยิงหนู
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่ายิงผมอย่ายิงผมครับผมไม่เกี่ยว อุ้ยอุ้ย
ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง ตาย ตาย
สวย
เหลืออีกตัวโอ้ชิบหาย ขอบคุณด้วยนะคะขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดติดตามด้วยครับ สักครู่ครับทุกคน
โอ้โหทุลักทุเลจริงๆ
เฮีย
ยิงตัวแคมป์
เฮีย เอ้า อยู่นี่
มันนวดกับใครวะ
นั่นน่ะข้างบนอ่ะ
สงสัยจะ
เอาแตก
นวดกับหมอนวดพี่ <laughs> หยอกหยอกหยอก
เล่นตรงนี้แหละ
โอ้
โอ้ยจังหวะทาบรถพอดี มันอยู่ข้างล่างหมดแล้วมันไม่ได้อยู่ข้างบน
ไอ้ห่า
ประเด็นคือผมไม่มีปืนเลย
หยิบเก็บเอาเท่านี้
เล่นแถวนี้ได้เล่นแถวนี้ได้มีร้านค้ามีร้านค้าซื้อของซื้อ
โอ้ยโดนอะไรวะ
UAV ก่อนก็ได้ใครมีตังค์
เฮ้ย
จะเข้าเด้อ
ช่วยกันช่วยกัน
อือหือ
โอ้โหนะ
โค้ไปหน่อยโค้ไปหน่อย
เฮ้ยตรงหนูตรงหนูตรงหนูมีค่ะตรงหนูมีบนด่านฟ้ามีมักสองอู้อู้เนี่ย
ลูกซองด้วยวะ
ใครจะเอาลูกซองมั้งเนี่ย นี่ลูกซอง
เฮ้ยใครซื้ออ่ะ
ไอชุบป่ะ
ฝั่งนี้ฝั่งนี้
เฮ้ย เอา
โอ้รถไฟเหยียบ
เฮ้ย พี่
เอสวยจริงๆ เล่นไปก่อนเล่นไปก่อน
ลูกซองเยอะ
มีคนข้างในครับ
อยู่ข้างในอยู่ข้างในข้างในข้างใน ไปดูกิวก่อนกิวอยู่เนี่ยอยู่เนี่ย
ไม่ผม
อยู่นี่อยู่นี่
นะข้างในขวาขวาขวาแต่มันดีคอย
ไม่ใช่ไม่ใช่ตอนแรกพี่ได้ยินเสียงเท้าตรงนั้น เนี่ยแล้ว
พี่บอลมาชุบได้ปะ พี่บอล
ได้ได้
เชี่ยระเบิด
อ่ะระเบิด ไม่
ดึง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 เดี๋ยวเล็งไว้ให้3
ผมว่าผมนะ
2
มาแล้ว
ดาวดาวดาว
โอ้เพียบเลยสามตัว
ดาวหนึ่งดาวสอง
สวยงาม
โอ้
อุ้ย
สวยงาม
โอ้
เดือดเกิน เย
เอ้ยชนะเฉยเลย
้
เฮ้ยเฮ้ย
พี่รอดว่ะ
สวย
ชนะได้ไงวะ
ไม่มันโดนรวมกันแล้วพี่ทอมมี่เขาวิ่งไปทางโน้นแล้วก็รอดเลย
แชมป์แรกแชมป์แรกเย้แชมป์แรกของแมปนี้เย้พี่ทอมมี่พาแชมป์อีกแล้วครับ
เออ รวมมาก
เมื่อกี้มันโดดลงมากันสามตัวสี่ตัว
เมื่อกี้ปลาตดเข้าไปไงแล้วก็วิ่งเลย ปลาระเบิดตดแล้วก็วิ่งเลย
เออ
เมาตด เมาตด
แล้วผมก็ยัดยัดยัด
เย้
สุดท้ายมีแอร์ไตใครมาไม่รู้อ่ะ
ทุกคน ได้แชมป์แล้วเย้
โอ้ได้ใส่สกอร์แล้วเว้ย
มีคลิปไปตัดแล้ว <laughs> แชมป์แรกอย่างตึงขอบคุณครับพี่โฟ
ทุลักทุเล
พี่อยากดูช็อตเมื่อกี้ป่ะ เป็นยังไงมายังไง
นี่
แม่งมากันรัวจัดอะแล้วผมก็ยืน
เกิดอะไรขึ้น ตอนแรกนึกว่าแบบ